มาภิไธย โดยเหล่าพสกนิกรได้ร่วมกันถวายพระพรทรงพระเจริญค่ะ
และขณะนี้นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และเจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณี ทรงพระดำเนินจากเวที ผ่านลาดพระบาทนะครับมายัง รถยนต์พระที่นั่ง ที่จอดอยู่บริเวณถนนขั้นกลางของมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้วนะครับ และจะได้ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนิน กลับไปยังพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตนะครับ